ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ อย่าลืม Pay to Win Top Up เติมเร็ว เติมถูก เติมสะดวก ปลอดภัย แถมมีบริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่อง Sage คทา 2 มือกันครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสายเนี่ยที่หลายๆคนรอคอยมากๆนะครับ เพราะมีหลายๆคนอยู่ Warlock 2 มือและอยากจะย้ายมา Sage 2 มือนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูกันครับว่ามันมีความโดดเด่นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปดู skill อะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อความเข้าใจที่ละเอียดขึ้นนะครับผมเพื่อนๆจะต้องไปดูคลิป Sage สายสมุทรด้วยครับ จะได้เข้าใจ skill ทั้งหมดของ Sage นะแล้วก็เลือกเล่นได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูคลิป Sage สายสมุทรด้วยนะครับอ่ะโอเคฮะวันนี้นะครับเราจะเน้นมาที่ skill ที่เป็นของสาย 2 มือหรือว่า skill Bolt นั่นเองนะครับ skill แรกนะครับผมจะเป็น Passive Skill นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใช้ skill Bolt นะครับผมธาตุเดียวกันเนี่ย2ครั้งนะครับผมมันจะทำให้ได้รับสถานะของ skill นี้เข้ามานะครับซึ่งสถานะของ skill นี้เนี่ยก็คือมันจะลดค่า Fix Cast นะครับของ skill Bolt ลงเนี่ย 0.2 วิเป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับแต่หากว่า ปล่อยไปแล้วเนี่ย skill นี้ก็จะหายไปทันทีนะครับหมายถึงว่ามันก็จะไม่ได้อยู่ 10 วินั่นเองนะครับอ่ะเป็นยังไงนะครับจริงๆเนี่ย มันแทบจะไม่ต่างอะไรกันมากนะครับเพราะว่าลด fix cast เนี่ยแค่ 0.2 วิอ่ะมันไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะครับ นี่นะฮะพอไล่อีกครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมี buff ขึ้นมาเห็นไหมฮะ buff เนี้ยจะอยู่ 10 วิแต่ถ้าเกิดคุณไล่ต่อเลย buff นี้ก็จะหายไปนะครับประมาณนี้แต่ว่ามันดูไม่ค่อยต่างใช่ไหมครับเนาะ 0.2 วิเนี่ยแต่ถือว่ามันก็เร็วขึ้นแล้วกันถ้าเรารัวๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดครับว่ามันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill passive อันแรกนั่นเองเนาะ skill passive อันต่อมานะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะเพิ่มระยะของ skill Firebolt Cold Bolt Heaven Drive แล้วก็ Lightning Bolt เนี่ยระยะ 2 เมตรนั่นเองครับเป็น passive ที่เพิ่มระยะให้ skill นั่นเองนะครับต่อมานะครับ skill นี้นะครับมันจะทำให้การโจมตี Bolt ของเราเนี่ยกลายเป็นการโจมตีหมู่ในระยะ 3 เมตรนั่นเองนะครับผมเป็นเวลา 50 วิเนาะแต่ว่าจะต้องใช้ลูกแก้วธาตุในการ buff ด้วยนั่นเองนะครับผม เวลาเราเล่น Sage เนี่ยเราก็จะต้องรู้จักกับลูกแก้วธาตุต่างๆ ตรงนี้นะครับผม สมมุติว่าผมเอาเป็นลูกแก้วธาตุลมแล้วกันนะฮะแล้วผมจะ Lightning Bolt ปกติให้ดูแล้วกันเนาะปกติก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรา buff ตัวนี้ ปุ๊บจะมีลูกแก้ววิ่งวนๆแบบนี้นะครับแล้วพอเรา bolt ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น damage แบบกระจายนะครับ damage หมู่ในระยะ 3 เมตรนั่นเองนะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับก็คือจากเดียวกลายเป็นหมู่นะครับด้วย skill นี้นั่นเองนะและ damage เนี่ยก็ไม่ได้ตกด้วยนะครับผม damage ก็เท่าเดิมเลยนะครับโดนแรงเท่ากันทั้ง area เลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็น skill สร้างพื้นนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส 8x8 เป็นเวลา 60 วินั่นเองนะครับตามธาตุของลูกแก้วที่เราถือไว้นั่นเองเนาะแล้วก็จะสร้างความเสียหายเนี่ย 60% ของ M Attack นะครับผมเรื่อยๆเลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็จะลด damage ธาตุของเป้าหมายเนี่ย 40% นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมสมมุติว่าผมเป็นธาตุลมเนี่ยแหละนะครับผมแล้วเราเรียกพื้นออกมานะครับตรงนี้นะสมมุติว่าเราเรียกตรงนี้เลย มันก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับผมและกรณีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเป้าหมายเนี่ยเป็นวิสาหรืออะไรก็ได้ที่แบบใช้ธาตุลมนะครับตีเรามาเนี่ย damage ธาตุของเขาเนี่ยก็จะลดลงสูงสุดถึง 40% เลยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะตีเราก็ตายยากด้วยแต่เราก็ต้องเลือกเล่นธาตุให้ถูกด้วยนะเพราะถ้าเกิดว่าเราถือลูกธาตุอะไรเนี่ยพื้นมันก็จะเป็นธาตุนั้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าสายคทา2มือเนี่ย skill passive จะค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ passive อันต่อมาที่เป็นรูปสมุดตรงนี้นะครับผมคือเขาบอกว่ามีโอกาส 20% นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยร่าย Bolt อีกครั้งหนึ่งได้ต่อแบบทันทีและไม่ต้องร่ายนั่นเองนะครับผมอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้เห็นภาพเลยละกันเนาะเวลาที่เราไล่โบต่างๆนะครับผมมันจะมีโอกาสที่จะสามารถเบิ้ล skill Bolt ได้อีกนะครับเดี๋ยวเราลองดูครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีรูป buff ขึ้นมาอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลองใหม่นะครับแล้วเราจะกดได้ต่อทันทีฮะเห็นไหมครับ เราจะสามารถกด skill ได้ต่อทันทีครับ ดูนะฮะนี่เห็นไหมแล้วกดปุ๊บต่อเลยแล้วดอกที่กดต่อมันไม่ต้องไล่ fix cast แล้วนะครับคือมันไปเลยนะครับผม นี่ไล่ไปครับ มีโอกาส 20% เท่านั้นนะครับที่จะติดแล้วติดแล้วก็ลงต่อก็คือมันก็จะทำให้ Bolt ของเราเนี่ยรัวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุก Bolt เลยนะครับ skill ต่อมาเลยครับ skill นี้เนี่ยก็คือมีโอกาส 20% นะครับที่จะทำให้ Bolt ของเราเนี่ย damage คูณ 2 นั่นเองนะครับ เวลาที่เราติดเนี่ยมันจะขึ้นว่า magic คูณ magic บนหัวเรานะครับแล้วก็ดู damage เนาะ damage ปกติผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31,000 นะครับเดี๋ยวเราลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมฮะ ขึ้นมาเป็น 62,000 เลยเมื่อกี้มี buff ขึ้นบนหัวนะฮะโอเคเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึงครับเผื่อใครมองไม่ทันเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บไล่ปึ๊บเห็นไหม62,000นะครับผมก็คือจะเป็นการโบแบบคูณ 2 นั่นเองนะครับผม skill ตัวนี้เนาะ passive อันต่อมากันเลยนะครับที่เป็นรูปมังกรตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยลดลง 10% นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะทำ damage ต่อ monster ธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยได้แรงขึ้นอีก 10% เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผลตรงนี้เนี่ยไม่มีผลกับคนนะครับผมจะมีผลแค่กับ monster เท่านั้นนะแล้วก็เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าแบบไม่ ไม่สามารถใช้กับ MVP ได้ก็คาดว่าน่าจะใช้กับ MVP หรือว่า Mini Boss ได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาสกิลนี้นะครับผมก็จะเป็นสกิล passive ที่ support กับสกิลพื้นนะครับที่เมื่อกี้เราลองให้นั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยยืนอยู่บนพื้นแล้วพอออกมาจากพื้นเนี่ยปกติอ่ะมันจะหายไปเลย buff มันจะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเราอัพ passive ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราได้ buff ของพื้นนั้นน่ะเป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะสมมุติว่าผมทำพื้นเปลี่ยนธาตุบ้างแล้วกันนะครับเป็นธาตุไฟเนาะ โอเคครับ พื้นไฟโป๊ะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราจะได้ buff ตรงนี้ถูกไหมครับเราจะได้ buff ตรงนี้ แต่ถ้าเราออกมาเนี่ยเราก็ยังจะมี buff อยู่อีก 10 วินะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้ถ้าเราเข้าไปใหม่buff เราก็จะเป็นตามระยะเวลาของพื้น ถ้าเราออกมา buff เราเหลือ 10 วิ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ passive ที่ support ในเรื่องของสกิลพื้นนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยสกิลที่เป็นเกี่ยวกับการ buff bolt ต่างๆของสายคทา2มือเนี่ยหมดแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสกิลตรงกลางกันต่อนะฮะแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงสกิลตรงกลางเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเจ้าสาย bolt เนี่ยครับเราสามารถเอาสกิลพวก Flammable Net เนี่ยมาใช้ช่วยเพิ่ม damage แล้วก็ป่วนจับขาศัตรูอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่พวก Elemental Mark อะไรพวกนี้ครับมันจะใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่าสกิลพวกนี้มันจะมีผลก็ต่อเมื่อเรา auto spell ออกมาจากการที่เราใช้ buff ตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเอาไป adapt ดูนะครับ โอเคฮะต่อมานะครับเรามาพูดถึงสกิลตรงกลางกันบ้างนะครับซึ่งเป็นสกิลที่ใช้ได้ทั้งสายสมุดแล้วก็สายคทา2มือนั่นเองนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิลแรกกันก่อนเลยนะครับสกิลนี้นะครับเป็นสกิลการไล่เกราะเวทนะครับผมเป็นเวลา10วิซึ่งเกราะเวทตัวนี้มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยป้องกันเวทได้5ครั้งเลยป้องกันในที่นี้หมายถึงว่าไม่มี damage เวทตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า damage เวทที่เข้ามาใส่เราเนี่ยต้องไม่เกิน 150% ของ M Attack เรา นั่นหมายความว่าถ้า M Attack เราเยอะเนี่ยเราก็จะป้องกันเวทที่แรงๆได้นะครับอันนี้ก็ต้องวัดกันนะวัดกันที่ของอยู่ดีนะครับผมว่าเอ้ยของเขาแรงกว่าเราไหมถ้าเขาแรงกว่าเขาก็เข้าถ้าเกิดเขาเบากว่าก็จะไม่เข้านะครับแต่อันนี้ 150% เนาะ ประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะแล้วก็มีวงเล็บบอกอยู่นิดนึงครับผมว่าเวทที่กันเนี่ยต้องไม่ใช่เวทที่เป็นล็อกหัวนะครับต้องเป็นเวทที่เป็นแบบสกิลหมู่หรือว่า Firewall หรืออะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็นแบบพวก Firebolt Cold Bolt อะไรอย่างเงี้ยครับลงหัวเรามาเนี่ยสกิลนี้จะกันไม่ได้เนาะและนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยป้องกันเวทได้สำเร็จนะครับมันจะทำการดูด INT นะครับผมดูด INT นะซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยเขาก็บอกว่า 20 บวกกับ INT ของเราเนี่ยหาร 24 บวก 4% ของ INT เรานะครับอันนี้เพื่อนๆลองเอาไปคำนวณกันดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าขั้นต่ำของ INT ที่เขาจะดูดเนี่ยคือ 20 คือต่ำๆมาดูด INT แน่นอน 20 นะครับและสามารถ stack ได้ 5 ครั้ง ก็คือต่ำๆถ้าเราโดนเวทแบบรัวๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็กันสำเร็จเนี่ยมันก็จะดูดได้ 100 INT เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า INT เขามากกว่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสามารถดูดได้มากกว่านั้นนะอ่ะโอเคฮะตรงนี้อธิบายไปเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ มาผมอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะอ่ะ ผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดน Storm Gust แล้วกันนะฮะ ก็จะโดนแบบนี้ใช่ไหมเด้งเรื่อยๆเด้งเรื่อยๆแบบนี้แต่ถ้าเรามี buff ตัวนี้ ผมลืมใส่แป๊บหนึ่งนะฮะผมขอใส่ก่อนปุ๊บ โอเคStorm Gust โดนแบบนี้เนาะ ถ้าเรามี buff ตัวนี้ครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าไม่โดน damage เลย ไม่โดน damage เลยนะครับก็จะเป็น buff เกราะเวทแบบนี้ เราก็ทำการดูด INT มา38หน่วย ประมาณนี้นะครับอีกรอบนึงเผื่อไม่เห็นนะครับ กดปุ๊บ ไม่โดน damage เลย โอเคฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า เวทของเขาเนี่ยแรงกว่านะเดี๋ยวผมจะลองใส่ของให้ตัว wizard นิดนึงนะครับทุกคนนะ ก็จะเห็นว่า barrier เนี้ยมันกันไม่ได้ครับเดี๋ยวผมใส่ของให้ wizard แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคครับผม ขอวิ่งออกก่อน damage แรงขึ้นแล้วนะเป็น 8,000 นะครับ โอเคดูปึ๊บ เห็นไหมมันจะกันไม่ได้นะครับผม เนี่ยมันจะกันไม่ได้ครับมันก็จะเข้าอยู่ดีนะครับเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมันเกิน 150% ของ M Attack เรานะครับก็จะไม่ช่วยอะไรนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วเราก็ตายไปนะครับผมอันนี้ก็คือเอฟเฟกของ skill นี้นะครับหมายความว่าเราต้องดัน M Attack ให้สูงๆเพื่อให้เราเนี่ย ป้องกันเวทของศัตรูได้หรือว่าของเป้าหมายที่มันจะไล่เวทใส่เราเข้ามานั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเราป้องกันได้มันจะดูด INT ได้พอดูด INT ได้เนี่ย damage เขาจะตกแล้วก็มาเพิ่ม M Attack ให้เรานั่นเองนะครับประมาณนี้ก็แอบใช้ยากนิดนึงนะฮะ skill ต่อมานะครับเป็น skill ที่สร้างความเสียหายในพื้นที่ 4 เมตรนะครับผม 150% เป็นแบบไร้ธาตุนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด debuff ของ skill นี้เป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับซึ่ง debuff ของ skill นี้เนี่ยก็คือเวลาที่ศัตรูเนี่ยจะไล่ skill นะครับเขาจะติดใบ้ทันทีครับ3วินาทีนะเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ มาดูกันนะฮะมันจะไม่เหมือนกับตัวเล็กดีวิน่าของพีทที่มันจะใบ้ทันทีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการที่เราเนี่ยไล่ไปก่อนนะครับไล่ไปก่อนเดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บ ไล่อย่างนี้ครับ โดน damage ไปเรียบร้อยนะครับแล้วเมื่อศัตรูเนี่ยโดนใช่ไหมครับแล้วเขาจะไล่นะครับสมมติเขาจะไล่เห็นไหมว่าพอเขาไล่ปุ๊บเขาจะโดนใบ้ทันที3วิ ก็คือไล่ปุ๊บโดนใบ้เลย ประมาณนี้เข้าใจไหมฮะคือจังหวะแรกอ่ะมันไม่ใบ้จังหวะแรกเนี่ยเราโยนไปปุ๊บโดน damage เฉยๆแต่พอเขาไล่ skill เนี่ยเขาจะโดนใบ้ครับเห็นไหมเขาจะไล่ไม่ได้เป็นเวลา3วิเนาะ ก็คือเป็นเหมือน skill ที่เอาไว้ขัดนั่นแหละเอาไว้ขัดศัตรูได้แล้วมันโดนเป็นหมู่ด้วยนะค่อนข้างปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะครับ skill ต่อมานะครับคือ skill Dispel นั่นเองนะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าในระยะ4เมตรนะครับผมจะทำการลบเกราะเวทนะครับ MDef เนี่ย 25% เป็นเวลา 20 วินะครับแล้วมีโอกาส 100% ที่จะลบ buff ของศัตรูนะครับซึ่งไม่สามารถใช้กับบอสได้นะครับอ่ะมาดูแอนิเมชันกันนิดนึงนะครับแบบนี้เลย นี่จะเป็นม่วงๆแล้วก็มีเกราะแตกแบบนี้นะฮะเท่านี้เนี่ย MDef ของเขาก็ลดลงไปแล้วก็ buff ต่างๆของเขาเนี่ยก็จะหายไปด้วยนั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับ skill ที่เป็นรูปคนแล้วก็เป็น HP ข้างหนึ่ง SP ข้างหนึ่งแบบนี้นะครับก็คือมันจะเอา 15% ของ Max SP เราเนี่ยแปลงเป็นเลือดนะครับ 15% ของ Max HP นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ดูที่ หลอดข้างบนผมแล้วกันเนาะหลอดด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวลองกดดูปุ๊บ เห็นไหมฮะว่าเลือดจะเด้งขึ้นมาประมาณ 40,000 เมื่อกี้นะแล้ว SP ก็ถูกหักลงไป 15% นั่นเองนะครับแบบนี้เลยปุ๊บก็เอาไว้ใช้เวลาที่แบบว่าเลือดเราจะหมดจริงๆแต่ SP เรายังเยอะเราก็สามารถที่จะ swap SP ของเราเนี่ยมาเป็นตัวเลือดให้เราได้นั่นเองนะครับแบบนี้ป๊าบอย่างนี้นะโอเคเนาะก็เป็นเหมือนการฮิลตัวเองได้ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปนะครับ skill ต่อไปเนี่ยจะเป็นการมอบ SP ปัจจุบันของเรานะครับผมให้กับเป้าหมายเนาะและเป้าหมายเนี่ยจะติด debuff 5 วินะครับซึ่งจะโดนลด SP ทุกๆ 10 วินั่นเองนะครับและ SP ก็จะไม่เด้งด้วยนะครับถ้าใช้กับ monster นะครับจะ re SP ให้เราเนี่ย 10% นะครับตรงนี้หมายความว่าไง skill นี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันเป็น skill ที่เราสามารถจะใช้กับศัตรูก็ได้หรือว่าจะใช้กับเพื่อนก็ได้นะครับคือมันจะเอา SP ของเราเนี่ยคือเอาง่ายๆก็คือเหมือนแลก SP นั่นแหละนะครับคือมันจะเอา SP ของเราเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับสมมุติว่าผมกดไปใส่คนนี้นะครับมันก็จะได้ SP ไป 9,300 ต่อให้ SP เขาจะเหลือ0เนี่ยเขาก็จะได้ SP ขึ้นมาเท่าเราเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาได้ SP ไปอ่ะทุกวิอ่ะ SP ของเขาจะลดทีละ 10% 10% 10% นะครับในกรณีที่ใช้กับพวกเดียวกันเนี่ยหมายความว่าเอ้ยเพื่อนเรา SP หมดปุ๊บเนี่ยเรารีบ swap SP ให้เขานะครับแล้วให้เขารีบไล่ skill ออกไปก่อนที่ SP ของเขาจะหมดไปนะครับประมาณนี้เนาะสมมุติว่าลองนะฮะปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะเป็นการ โยน SP มาให้เรานะครับผมโยน SP ให้ของเขาเนี่ยเท่ากับของเรานะครับ ก็คือเหมือนการแลก SP กันนั่นแหละแต่แค่เขาจะติด debuff นะครับที่ SP จะลดลง 10% ทุกวินาทีนั่นเองนะครับไม่งงใช่ไหมทุกคนนะฮะถ้างงก็ลองคอมเมนต์ถามมาละกันนะครับ passive อันต่อมาที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าเมื่อเราใช้3 skill นี้นะครับผมจะมีการคำนวณ SP 50% นะครับไปสร้าง damage ต่อศัตรูด้วยนะครับ3 skill ที่ว่านี้ก็คือมี skill ที่ แลก SP กับศัตรูนะครับแล้วก็ Dispel นะครับและสกิลใบนั่นเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเช่นสกิล Dispel เนี่ยปกติเนี่ยเป็นสกิลที่ลบ MDef แล้วก็ลบ buff เฉยๆใช่ไหมครับไม่มี damage ในคำอธิบายแต่พอเราอัพ passive ตัวนั้นมาเนี่ยมันจะทำให้ ปึ้งเห็นไหมว่ามี damage ด้วยนะครับก็คือเป็น damage เล็กๆที่มาจาก SP นั่นเองเนาะถ้าเกิดว่า SP ของเราเยอะก็น่าจะแรงขึ้นนะครับผมอ่ะต่อมานะครับสกิลนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อใช้สกิล3สกิลนี้ก็คืออันเดิมเลยนะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะลด M Attack ของเขาเนี่ย 10% นะครับและลด M Def อีก 20% เป็นเวลา 6 วินั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราใช้พวกสกิลแรก SP สกิล Dispel หรือว่าสกิลใบตัวนี้ครับสกิลนี้ก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งที่จะลด M Attack ของเขาแล้วก็ลด M Def ของเขานั่นเองนะครับ6วิเท่านั้นนะซึ่งไม่สามารถใช้กับบอสได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตามนี้เลยนะฮะโอเคครับและนี่ก็คือสกิลทั้งหมดที่จะอธิบายในคลิปนี้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของสปิริตต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับในคลิปของ sage สายสมุทรนั่นเองนะซึ่งสปิริตเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเอามาใช้กับ2มือก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบที่ ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าผมเรียกสปิริตน้ำออกมาเนาะเวลาปกติเนี่ย ถ้าเราตีเนี่ยสปิริตก็จะตีด้วยนะครับผมนะมันก็จะเป็นการรีด DPS เห็นไหมครับว่าสปิริตเนี่ยก็จะมีแบบเป็นคล้ายๆกับโบลงมาด้วยเหมือนกันเนาะถ้าสมมุติว่า auto นะครับจะเป็นยังไงนะครับทั้งหมดเลยเนาะก็จะเป็นการลงแบบนี้ครับผม เห็นไหมฮะว่าจะมีแบบ Storm Gust ลงมาด้วยนะครับจากสกิลของสปิริตนะครับแล้วเราก็ไล่ Cold Bolt รัวๆไปอะไรแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้มันก็จะทำให้ DPS ของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องอาวุธเงากันบ้างนะครับว่าสาย2มือเนี่ยมีอะไรที่ support บ้างนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมเรามาเข้าสู่อาวุธเงาของคทา2มือกันบ้างนะครับผมสำหรับคทา2มือนะครับก็จะเพิ่มเป็นค่า INT แล้วก็ค่า DEX นั่นเองนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นคล้ายๆกับคทา2มือของ Wizard หรือ Warlock นั่นเองนะครับผมก็จะมีการเพิ่มพวก M Pen M Damage อะไรพวกนี้แล้วก็ดูดเลือดต่างๆนะอ่ะมาดูสกิลเฉพาะกันนิดนึงนะผมจะข้ามมาที่อันนี้เลยนะเพราะมันเป็นอันเดียวกันนั่นเองนะครับเราจะมาดูอันที่แรงกว่านะครับสกิลแรกนะครับ Element Wave นะฮะสกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากไล่โบนะครับจะได้รับพลังป้องกันของธาตุนั้นเนี่ย 15% หมายความว่าอะไรถ้าสมมุติเราใช้ Firebolt เราก็จะได้รับป้องกันธาตุไฟ 15% เป็นเวลา 8 วิครับและเมื่อไล่โบใน field นะครับจะลดไล่นะครับ 0.14 วินะครับก็คือจะลด fix cast นั่นแหละนะถ้าเกิดว่าเราไล่โบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้ดูนะครับที่เป็นสกิลสี่เหลี่ยมๆอ่ะเป็นพื้นธาตุอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะลดไล่ให้นั่นเองนะครับผมเงาอันต่อมานะครับ Elemental Charge นะครับสกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่เราไล่โบอะไรก็ตามนะครับมันจะเพิ่ม damage ของธาตุนั้นเนี่ย 3% นะครับผมและลดป้องกันธาตุ ของธาตุนั้นเนี่ยต่อเป้าหมาย 3% นะครับเป็นเวลา 8 วิสามารถทับซ้อนกันได้ 5 ครั้งนะฮะสมมุติว่าผมไล่ Lightning Bolt ใส่ศัตรู ผมก็จะได้ damage ธาตุลมแรงขึ้นมา 3% นะครับและศัตรูเนี่ยก็จะโดนลมแรงขึ้นอีก 3% นะ stack ได้ 5 ครั้งเนี่ยหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยผมจะได้ธาตุลมแรงขึ้น 15%และเป้าหมายเนี่ยจะโดนธาตุลมแรงขึ้น 15% นั่นเองนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยแบบตีคร่าวๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป้าหมายอ่ะก็จะโดนจากเราอ่ะเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยการคำนวณโดยละเอียดเพื่อนๆต้องลองไป test กันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าอันเนี้ยผมไม่มีเงาให้เพื่อนๆได้ดูทำได้แค่แปลมาให้เพื่อนๆฟังนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้าเซิร์ฟซีแล้วมาลอง test กันอีกทีหนึ่งนะฮะ skill นี้นะครับเป็น skill โล่เวทเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราป้องกันเวทได้สำเร็จนะครับเราจะได้ M-Pen เพิ่มมา 7% เป็นเวลา 5 วิครับแล้วก็เด้งเลือดให้เรานะครับ 3% ของ Max HP นั่นเองนะครับซึ่งผลนี้เนี่ยจะเกิดทุก 5 วินั่นเองนะทุก 5 วิจะเกิดได้ 1 ครั้งนะครับผมตามนี้เลยต่อมานะครับ skill นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะลดต้านใบ้ของศัตรูเนี่ย 15% นะครับเป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับจะสร้างความเสียหายตาม Max HP เนี่ยอีก 60% ด้วยนะครับผมซึ่ง skill นี้ปกติก็มี damage อยู่แล้วแล้วก็เสริม damage ตรงนี้เพื่อเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ลดต้านใบ้ด้วยนั่นเองนะฮะต่อมานะครับเป็น skill ที่เรียกสปิริตออกมานะครับซึ่งของสายคทา2มือเนี่ยจะ support ในเรื่องของสปิริตธาตุลมนั่นเองนะครับนะทุกครั้งที่สปิริตลมออกมาโจมตีปกตินะครับนะมีโอกาส 9% นะครับที่จะทำให้ Bolt ของเขาเนี่ยแรงขึ้น 50% นะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่าเวลาสปิริตออกมาแล้วช่วยเราตีเนี่ยตัวสปิริตก็จะมีโอกาสออก Bolt เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาธาตุลมออกมาตีเนี่ย 9% นะครับที่จะทำให้ Bolt ของตัวสปิริตนั้นนะแรงขึ้นนะครับ 50% เป็นเวลา 30 วินะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังฟื้นฟูเลือดให้เราอีก 10% ของ Max HP ด้วยผลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับ ทุกๆ 3 วิเนี่ยจะเกิด 1 ครั้งนั่นเองนะครับแน่นอนครับอีก skill เงาหนึ่งเนี่ยก็ต้อง support ในเรื่องของการรวมร่างกับสปิริตนะครับในฝั่งนี้เนี่ยก็จะ support ในการรวมร่างกับธาตุน้ำนั่นเองนะครับเมื่อเรารวมร่างกับสปิริตธาตุน้ำแล้วนะครับเราเนี่ยจะได้รับการลด damage กายภาพนะครับ 18% ก็คือได้ P damage reduct อะ 18% นะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมจะทำให้โคโบเนี่ยคิด damage จาก max เลือด 1.3% ด้วยนะครับตอนที่รวมร่างนะตอนที่รวมร่างกับธาตุน้ำอ่ะคือโคโบของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นเพราะว่ามันสามารถที่จะคิดจากเลือดของศัตรูได้ยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็จะยิ่งแรงนั่นเองนะครับและมีโอกาส 14% ด้วยนะครับที่จะแช่แข็งศัตรู1วินะฮะตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้กับบอสได้นั่นเองนะฮะ เงาอันต่อมานะครับ skill นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับมันคือ passive ที่เวลาเราไล่ bolt ธาตุเดียวกันออกมาติดกัน2ครั้งเนี่ยมันจะทำให้การไล่ครั้งต่อไปเนี่ยลด fix cast ลงมา 0.2 วินะครับแต่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราติด buff ตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย bolt ครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นนะครับอีก 16% นั่นเองนะครับก็เป็น skill ที่เรียกได้ว่าเสริม bolt นั่นแหละให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเงาที่เสริม skill buff Bolt หมู่นะครับ skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา buff ตัวนี้แล้วเราสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับผมจะสร้างความเสียหายในพื้นที่นั้นอีกนะครับ 16% นะครับนะทุกๆ 2 วิเนี่ยก็จะโดน damage ไปนะฮะแล้วก็พื้นนั้นเนี่ยก็จะอยู่เป็นระยะเวลา 6 วินาทีเนาะทุกๆ 3 วินาทีเนี่ยจะเกิดผล 1 ครั้งนะอันนี้เนี่ยจริงๆผมก็ ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันเนาะเพราะว่าลองให้ดูไม่ได้นะครับก็คือง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าเรา buff Bolt หมู่แล้วเราไปฆ่ามอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดพื้นตรงนั้นเกิดพื้นตรงนั้นเนี่ยเป็นธาตุนั้นแล้วก็สร้างความเสียหาย แต่ว่ามันดูค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะครับ 16% เนาะแล้วก็เกิด damage ทุก 2 วิเป็นเวลา 6 วิก็คือจะโดน damage เด้งประมาณ 3 ครั้ง คิดว่าน่าจะเอาไว้ฟาร์มเป็นหลักๆมากกว่าเนาะใช้กับคนคงไม่ได้ประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะฮะ ต่อมานะครับก็เกี่ยวกับสปิริตธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมสำหรับสปิริตธาตุน้ำเนี่ยเมื่อเรียกออกมาแล้วนะครับจะได้โล่ป้องกันนะครับ PVP P Damage Reduct และ PVP M Damage Reduct อย่างละ 9% นะครับผมและทุกครั้งนะครับที่เราโดนการโจมตีแบบกายภาพระยะประชิดเนี่ยจะมีสะท้อนกลับไปเนี่ย 28% ของธาตุน้ำนะครับและมีโอกาส 6% ที่จะแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับของสายสมุทรเลยนะครับคือเรียกง่ายๆว่าเป็นตรงกันข้ามเลยถ้าเกิดเป็นสายสมุทรเนี่ยคือมันจะรวมร่างกับธาตุดินแล้วป้องกันโจมตีระยะไกลก็คือป้องกันพวก snipe ได้แต่ตัวเนี้ยป้องกันกายภาพระยะประชิดก็คือป้องกันพวกอาชีพที่มันเป็นกายภาพประชิดอย่างเช่นพ่อค้าหรือว่าเป็นพวกแอดหรือเป็นพวก knight อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะกันตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูด้วยแล้วทำ damage ธาตุน้ำกลับไปนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับถ้าเรารวมร่างกับธาตุลมนะครับรวมร่างกับสปิริตธาตุลมเนี่ยมันจะลด damage ระยะไกล 21% นะครับก็คือลด damage พวก snipe หรือว่าพวก Blade Dancer นั่นแหละนะครับ 21% เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมก็จะลด fix cast นะครับ 0.1 วินะครับและลด fix cooldown 0.7 วิด้วยนะครับอันนี้คือตอนที่รวมร่างกับธาตุลมเท่านั้นนะครับก็จะได้เอฟเฟกของตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็อันนี้จะเหมือนกับของสายสมุทรเลยนะครับเวลาที่เรา dispel ใส่ศัตรูเข้าไปเนี่ยก็คือทุกๆ1 buff ที่เราลบของศัตรูไปเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนลด PVP M Damage Reduct 4% นั่นเองนะครับเป็นเวลา 5 วิเนาะถ้าเกิดว่าเขาโดนลบ buff เยอะเขาก็จะโดนลดค่า PVP M Damage Reduct ที่สูงนั่นเองนะครับมาอันนี้นะครับที่เพิ่มธาตุต่างๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยในเงาเขาบอกว่ามันจะเพิ่ม damage ต่อมอนธาตุไฟ 18% และ damage ต่อมอนธาตุน้ำ 18% นั่นเอง ส่วน skill นี้นะครับผมก็จะเพิ่ม M Damage Bonus เข้าไปนะครับผม 42% นะแต่ผมไม่แน่ใจของเรื่องของการคำนวณเหมือนกันนะครับว่ามันจะคำนวณยังไงเพราะว่าปกติแล้ว skill passive ตัวนี้คือมันจะทำให้3 skill ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับโดน damage จาก SP ด้วยแต่ตรงนี้เขาเหมือนกับคิดเหมือนกับเอา M Damage Bonus เนี่ยไปคิดด้วยนะครับ 42% เนาะแต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องลอง test กันอีกทีนึงตอนที่เข้าเซิร์ฟมาแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเงาอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่ม damage นะครับของธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ย 15% นะครับผมแล้วก็ลด damage จากธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟ 15% ก็คือโดนน้ำกับไฟเบาลงนะและน้ำกับลมเนี่ยก็แรงขึ้นนั่นเองนะก็ชัดเจนนิดนึงนะครับว่าสายคทา2มือเนี่ยเหมือนจะ support ไปทางด้าน damage ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนั่นเองนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นเงาตรงนี้เนาะอันนี้จะเหมือนกันเลยนะครับทั้งสายสมุดแล้วก็สายคทาเนาะตรงนี้เนี่ย Warm Breeze นะครับก็คือเมื่อเราไล่ Warm Breeze ไปเนี่ยเพื่อนๆของเราเนี่ยก็จะได้เกราะ Warm Breeze ด้วยที่อยู่ในระยะนะครับแล้วก็จะได้รับการเด้งเลือดนะครับผม 1.5% ของ max เลือดเนี่ยทุกๆวิเป็นเวลา 3 วินั่นเองต่อมา skill ธาตุดินก็ไม่มีอะไรมากนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะลดการต้าน slow ของเป้าหมายเนี่ย 30% เป็นเวลา 3 วินะครับแล้วหลังจากที่เราไล่ skill นี้เสร็จเนี่ยเราก็จะลด cooldown ของ skill นี้ทันทีเลย 5 วินาทีนั่นเองนะครับ Diamond Dust นะครับ Diamond Dust เนี่ยจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่า Diamond Dust เนี่ยจะลดต้าน freeze ของเป้าหมายเนี่ย 28% นะครับผมเป็นเวลา 10 วิแต่หากว่าเป้าหมายที่เราใช้ Diamond Dust ใส่เนี่ยติด freeze อยู่แล้วนะครับ Diamond Dust ก็จะแรงขึ้น 40% นั่นเองนะครับผมและรี cooldown ของ Diamond Dust ทันทีนะครับ 7 วินาทีเลยนะฮะ skill สุดท้ายนะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill สายฟ้าที่ล็อกหัวแล้วก็โดน damage เป็นกลุ่มตรงนั้นถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill เนี้ยแล้วเวลามันกระจายเนี่ยไปโดนตัวอื่นเนี่ยมันจะแรงขึ้น 30% ต่อตัวหนึ่งเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าโดนเยอะๆเนี่ย damage ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับและนอกจากนี้ก็จะลด cooldown ของ skill นี้ทันที 1.5 วินาทีนั่นเองนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสาย Sage คทา 2 มือนั่นเองนะครับผมนะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูทั้ง 2 คลิปเลยนะครับใครที่สนใจเล่น Sage เนาะเพราะจะได้เข้าใจทั้งหมดของ Sage นะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับหรือใครยังสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าเข้ามาถามกันใน stream ต่างๆได้เลยนะครับผมก็ขออภัยอีกรอบนึงนะครับที่อาจจะทำคลิปนี้ออกมาได้ช้าเนาะเพราะช่วงนี้ก็งานเยอะจริงๆนะครับทุกคนนะก็ยังไงก็ตามสัญญานะครับทำให้ก่อนวันอัพ patch แล้วนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามนะครับรบกวนนะกดติดตามให้ผมสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆในกิลด์อะไรต่างๆได้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ